เป็นผู้หญิงที่เท่ หลายๆคนก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็น
เสียงเอกลักษณ์ด้วย
พี่
เหมือนมาช่า
อย่าพูดอะไรที่หนูทราบอยู่แล้วสิฮะ
อะไรคะ อย่ามาให้ความหวังพี่
ใครไม่คิดพี่เขาคิด
ใช่แล้ว
บอกไว้ก่อน
พี่อาจจะเป็นอะไรที่น้องคิดไม่ถึงอยู่
ไม่เจอกันนานเปลี่ยนไปเยอะนะพี่
ไม่เปลี่ยนพี่เป็นอย่างเงี้ยเหมือนเดิม เมียพี่ไม่เห็นจะผอมเหมือนหนูเลยเมียพี่ตัดหญ้านะ เมียพี่ตัดหญ้า
ด้วยเครื่อง
ด้วยฟันด้วยฟัน
ส่งต้องเล่น
หนู เนี่ย
ส่งให้ได้
ด้วยฟัน
ส่งก็ต้องเล่นใช่ไหมอ่ะถ้าหนูไม่ส่งพี่ก็ไม่เล่น
ฟัน
ด้วยฟันนี่ยังไงพี่
อ้าวไม่เคยเจอแฟนพี่เขาเหรอ
เคยเจอแต่ว่าพอเดินอ๋อเหรอหนูไม่ได้สังเกตขนาดนั้นพี่
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เดินไปต้นกกล้มตุบตับตุบตับตุบตับ
อยากให้เมียพี่อยู่ตรงนี้ พี่อยากให้เมียพี่
อยู่ปะวะ
พี่
ยืนอยู่ตรงนี้
มาปะวะ
หนูไม่เกี่ยว
เมื่อกี้เห็นอยู่แวบ
หนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยว
คุณพิมพ์นี่ชื่อพิมพ์แต่เด็กๆเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
มาเปลี่ยนสิชอบ
มาเปลี่ยนเพราะว่าชอบพี่ชาค่ะ
พี่ชาเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนชื่อตามเลยเหรอ
ชอบ เป็นชื่อพิมพ์เลย้
โอ ตอนแรกชื่ออะไรตอนแรก
อำนาจตอนแรกชื่อ
ชื่อเล่นสิชื่อเล่น
จะถามทำไม ตอนแรกชื่ออะไรตอนแรกชื่อเล่นเลยเธอ
ต้องตาค่ะ
ต้องตาชื่อต้องตาค่ะ
อ๋อต้องตาก็โอเคต้องตา
แต่แม่บอกว่าเป็นต้องตาที่เป็นนักมวยอะค่ะ
อ๋อ
ต้องตาเกียรติวายุพัก
ต้องตาเกียรติวายุพักใช่ค่ะเก่งทั้งต่อยสิบ้าคนไม่ใช่พึ่ง
ค่ายเมืองสุรินทร์
ส่วนใหญ่ร้องเพลงสไตล์ไหน
เพลงพี่ชานี่แหละค่ะ
อ๋อเหรอ
ชอบพี่ชา
ใช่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  ชอบเพลงนี้ชอบพี่ชา ชอบพี่ชาเพราะอะไรชอบพี่ชาเพราะอะไร
พี่ชาเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ
นี่คือมองแล้วหลงรักเลยว่างั้นเถอะ
เวลาพี่ชาร้องเพลงพี่ชาสวยมากกว่าเดิมอีก
นี่ สวยมากเราเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นไหมตอนเขาโชว์เห็นไหมตอนเขาร้องเพลงเขามี
ครับครับ ยักคิ้วด้วย
มีเมื่อกี้เนี่ยเขา
มีเหรอชาทำเปล่า
บอกไอ้ช่วงทิ้งท้ายอ่ะ
ไม่รู้มัน
อ๋อไม่รู้ตัวนะ
อาจจะเป็นธรรมชาติ
มันเกิด
เหมือน
ของตัวเอง
ขึ้นเอง
แบบเหมือนเขามองแบบ
นี่สังเกตหนูด้วยเหรอเนี่ยพี่
พี่สังเกตหนูตลอดเวลาตั้งแต่
เพิ่งรู้เลยเนี่ย
อะไร อะไร
พี่เคยเล่นหนังเล่นละครกับหนูพี่ดีดน้ำมันใส่หนูตั้ง
พลายน้ำมันพลายเนี่ย
น้ำมันพรายสิ ไปโดนเมียก่อน
ใช่เมื่อก่อนเคยเล่นด้วยกัน
อ๋อเหรอ
นานมาก
ดีดีดีเมียมันรักเนี่ย
ดีที่รอดมาได้นะเนี่ย
เขาบอกมีเสน่ห์พี่ชามีเสน่ห์
มี sex appeal ที่แบบโอ้โห
sex appeal มี sex appeal อะ
ที่แบบว่าละสายตาไม่ได้เลยจริง
ละสายตาไม่ได้ต้องจ้องไว้เลย
ไม่ ของพี่ต้องเรียกตำรวจมาดูแล้ว
ก็เขาบอก
มันดูไม่ใช่อ่ะมันเขาชอบแฟนเพลงสิ
อ๋อ
ชอบแบบแฟนคลับงี้ดิ
ดูแล้วแบบเป็นผู้หญิงที่เท่อย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
เท่มาก